บายดีพี่น้อง
อะไร
สบายดีสุขุสุคน
สบายดีปะลุง
พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
กำลังของเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง อ่ะน้องไม้มานั่งดีๆน้องไม้
ไปนั่งดีๆไหม
น้องไม้มานั่ง ไม้ มานั่งเฮียงดำนี่เนาะ
เตรียมคนก่อน
อย่าเล่นที่ดินเด้อว่าแล้ว
ตอนนี้เฮาก็อยู่กับวัดบ้านนาโมงพี่น้องมาเฮ็ดโรงทาน
มาเห็นลงทานซะเนาะว่าแล้วเนาะ
ในบ้าน ในบ้านเจ้าของ
บ้านเจ้าของ
ในบ้านเจ้าของ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่เฮ็ดในบ้านเจ้าของ
มีแต่ ไปทางอื่นเนาะ สุดที่อ้ายก็เลยว่าอยากมาเฮ็ดอยู่บ้าน พอมื้อก่อนก็ไป โรงเรียนเนาะ
อืม
เฮ็ดอยู่โรงเรียน
โรงเรียนกับโรงเรียนบ้านเจ้าของแล้วแต่เด็กน้อยอะนะ
อืมเด็กน้อย
อันนี้รวมหมดเลย
อันนี้รวมเบิดหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านเลย บ้านใกล้เคียงก็มาได้
มาได้
อ่าบ้านมิตรมิตรใกล้เคียง
พระเจ้าคือสิบ่มาเรามีแต่บ้านเจ้าของ
เว้าดังๆในตี้เราบ่ได้ยิน
กะดังอยู่ได้อฮะ เสียงมันอุ่นบ่ก็เลย
เสียงมันก็ธรรมดาแหละเนาะ
น้องดำ
พาเบิ่ง
เฮาสิมาหยังกันมื้อนี้อ้าบอกป้าลุงเร็วๆอ้าบุญนำกันเด้อป้าลุง
ออกเลยเด้อ น้องดำอยากบอกว่ามากินนำกันเด้อป้าลุงน้องดำก็มากินคือกัน
เอาเร็วแล้ว
เฮากินแต่นม
<laughs> ลูกสาวเด้ลูกสาวเด้น้องสาวเด้
มาพี่แท้ มาหาหยามา
ไอ้แทนก็เข้ามาคือกัน
อ่ะสบายดี
เอ้า
มีแต่สักแบบนี้แล้วเนาะ
บ่อยากบ่อยากให้นะบ่อยากนั่งนะอยากแต่ย่างอยากแต่ไป
ไปนอนก่อนไป
ตอนนี้ก็
อ่ะย่างเองย่าง
คนก็หลายแหล้วเนาะคนก็
แต่เขาเจ้า
แต่ว่าอันนี้
ยัง องประชุมกัน
อ่ามาประชุมเขาเจ้าก็สิต่อเลยนะ เพราะว่า
เพราะว่า นายบ้านผู้ที่จัดขึ้นเลยเนาะ
อืม
ว่าห้องสุภาพแจ้งมาว่าสิมีโรงทานวัน
อืมเขาเลย
พระเจ้าก็เลย
จัดมื้อนี้เลยมันจังมารวมเทื่อเดียวเลย
เออ แม่น
มันจังบ่ยากให้กินอิ่มคู่คน
มาพี่เนาะเจอกันบัดตอนนั้นเฮาแจกของเนาะ
เจอกันตอนเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แม่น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  งดเจ้าคือได้น้ำลายเธอ
คนมีบุญ
โอ้ย ทีมงานเฮากับหลายคู่หลายคนมากนะมากตาลพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังรอ ร้อยสบายดีปะลุง มื้อนี้ร้อยสิมาหาบ มาหาบหยัง หมดเรียบร้อย
ได้สองแพ็คหนึ่ง
ฮะ นี่โดอันนี้ร้อย
อยากแล้ว จักหน่อย
พูนเมื่อจังได้ในรถก็มี เจก็มาแล้วพี่น้องนี่นะ เจมาแลกกากีแห่งปราสาท
นี่
อะไรไก่
ที่ว่างนี่โอ๊ะก้นเจ้ามันใหญ่โพดล่ะ
บอ กดน้อยๆนึง
เบื้องพื้นที่ก้นเจ้ามันใหญ่แล้วน่ะ
ไปว่างมองใหม่
ฮะ
เกียมนมเกียมดิโดลงใส่เสี้ยน้ำแข็งลงแล้วพี่น้อง สะจอยแม่น้องแทนสิช่วยกัน หลายทีมงานเฮากันละ ดาราฮอตตอนนี้กำลังดัง น้ำแข็ง อืมผู้ใดสิขายน้ำเนาะ
จะพัน
เอาสนี่ก็มานำเขาอ่ะ
กำลังเริ่มพิธีพี่น้องไอ้บ้านนี่
เอาเทลงไปเลย ของนี้นะพ่อหญิงเขาก็เอาแน่นอน เออ
มื้อนี้เลี้ยงอยู่บ้านเนาะ
ยินเกียนเพิ่นว่า ตัวเอาไปกวาดอยู่พุ่น
มีแต่บ้านเฮาเองหมดเนาะ
เด้อหลอดดิโด เอาน้ำแล้วเอาขนมทั้งพี่เด้อ จ้า แล้วก็คิดว่าลูกอยู่เฮียนจ้า เย็นเอาโลด
เอาลบก่อนเขาจะเหยียบตีนกัน
เป็นโสดทำไมอยู่ไปก็เศร้าเหงาสวง
ทางนั้นแผนกข้าวปุ้นพี่น้องทางนั้นข้าวปุ้น ทางนี้สิเป็นขนมน้ำหวาน
แต่นะพวกเมืองสองคอนแข็งสวรรณเขต
อยู่ว่าน้าไปฟังบ่
Yes sir.
เย็ดโซ่กันว่าใส่โซ่กูได้นี่นะ
แห่กันมาลางไล่กันมาพี่น้องเอ้ย
ขอข้าวปุ้นหนึ่งจาน โอ้ยกัปตันมึงคือบ่ลงมาซอยกัน
อ่าได้สิบ่ มาขอบคุณขอบใจเด้อทีมงาน เอฟ ซี เนาะที่ว่าได้มาแจกเนาะเดี๋ยวมีเครื่องดื่มในมื้อนี้เนาะถือว่าข้าพเจ้าแนะนำเอ่อการนำกันบ้านเนาะถือว่าผมก็ขอบใจนำบรรดาท่านเนาะที่ว่าได้มา เพื่อให้ที่ได้มีน้ำมีหยังได้กินผลบรรดาผู้ชนผู้ร้ายเนาะกระปุ้นกระปากเออเออขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ลงมาสู้ลงมา
เข้าไปเอาลงเข้าเลยไหม เออสบายดีนะแม่ช่องเจ้าได้อลอย สบายดีพี่น้อง
บ่ค่อยอยากน้ำเนาะ มันเย็นเนาะเจ๊ น้ำยัง ร้านเจ้าคือผมมาเอา
เฮ้ยระเบาทิพย์นะ เขาเบิ่งในขั้นกระปุ้นเนี่ยเป็นตินอยู่
ขอขนมนะ
อ้าวกูก็ให้ได้
คนละสอง
จ้าพี่ลอยสิเอาหยัง บ่ สิเอาหยังบอกมาติเลย ลอยสิเอาหยัง
บอกมาสิ
อย่านะ
มาสิ เอามาหูน่ะ
ว่า เอาหยังเอาหยัง อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน มาพี่มาพี่อย่าเข้าไปเลยเขาเจ้าจะเหยียบ ลอยสิเอาขนมบ่ ไปไปเอาน้ำไม่ติ้งไป เออไปเอาน้ำไม่ติ้งนะย่างดีๆ เออ เอา จักสิอธิบายแนวใดพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเอาเนาะ ม่วนซื่นโฮแซว กินอยู่นำกันในนี้เนาะ จังหวะ คือไปเห็นชาวจ้อยเฮ้ย
ไม่เท้ากินแล้วอะไรเงี้ยไปหา
<laughs> เดี๋ยวหาไว้
ใหม่บ่ น้ำเขียวน้ำแดงน้ำอันนั้นเย็น
สาวจ้อยเป็นแผนกแทกน้ำแข็งพี่น้องเฮาเราบ่เห็นนาง
เฮ้ยเจ้าเข้ามาทางใน
เฮ้ย เธอ เข้าไปอยู่ทางในพุ่นให้เขาเจ้ามาจับเอามันจะง่าย มันบังลูกค้า เอา
อันนี้พักก็ยืนอยู่คือบ่ให้กินแน่ๆก็ได้นะ
<laughs>
นบเอาในเด้อนบเอาในเด้อลูกเพิ่นให้ของนะนบเอาในเด้อ
เมื่อตอนนี้บ่บ้านเฮานี่ ผู้ยังบ่มาก็มีเนาะ มองนะเขาเจ้านั่งกินพี่น้อง เออใส่ถุง ผู้กำลังลงมาผู้กินอิ่มแล้วก็เมือพี่น้องเอ้ย อยากบางๆเนาะทางข้าวปุ้นเนาะ ลูกค้าบ่ค่อยดี ลูกค้าบ่ค่อยดีพี่น้องทางข้าวปุ้น เราเย็นนะ เย็นมือ อยากเหี่ยว ไปบอกแม่ติงไป ผู้กำลังลงมาก็มีพี่น้อง ผู้ขึ้นก็มี บ่กินบ่ข้าวปุ้นนะ ไปทางไหน
เบิ่งเด้อเบิ่งรถเด้อ
คนเฮ็ดก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย คนกินก็อิ่มบุญเนาะ เฮ็ดในบ้านเจ้าของก็ คักไปแบบหนึ่ง เฮ็ดในบ้านอื่นก็คักไปแบบหนึ่ง แซ่บอยู่ลูกละ อิ่มแล้ว แน่บ่อิ่มก็ถือเอาแล้วเฮ้ย ใหญ่แล้วก็ถือเอาแล้ว อย่ากินหลายอย่ากินหลายมันเย็น พามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง มาพี่มา ทางนี้ก็เจ้านั่งกิน ทางนี้นั่งกินพี่น้อง นั่งกินแบบนี้เลย โอ้ ปะ บางแล้วบางแล้ว
เอายัง หยุดป้าหยิบหาย
<laughs>
นบเอาไผบ่นบนะให้อย่างเดียว
แล้วแม่นสู้เห็ดลื่นบ้านลื่นเมือง
ลอยมาพี่มาพี่ เข้าป่า อ๋อ เอาสาดมาโปะ เอาสาดมาโปะพี่น้องเอ้ย อ่า จักสิถ่ายหยัง
อาจารย์นะพันธิมาคมสัน
แผนกน้ำ เชิญเชิญเอาหยัง
นมขนมได้เด้อนมขนมเด้อ
อยากหยังก็เข้าไปเอาเลย <laughs>
นมขนมจ้า
มอยขายบ่ออกเลยบ่ทางน่ะ
นมขนม
<laughs>
รอบที่สาม
นมขนมนะจ้าสบายดีครับผม เอายัง โอ้เอานมนี่เอาให้ ได้ยังได้ยัง
น้ำเด้อน้ำเด้อ
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ถ้ามาคลิปใดกองส่องน้องสลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง กด Subscribe ไปซอยเขาเจ้าเฮ็ดก่อนเนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดี